พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ อนัตเถนะยุตโตสิยา ไม่พึงขวนขวายในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพแนวปะการังเก่าแก่ใต้ทะเล ที่นักวิทยาศาสตร์ของสถาบันมหาสมุทรชมิดสำรวจพบใต้ทะเลลึกในหมู่เกาะกาลาปากอสขณะออกสำรวจศึกษาระบบนิเวศหน้าผาใต้ทะเล ซึ่งแนวปะการังที่พบแห่งใหม่มี2แห่งครับมีทั้งความสมบูรณ์และความหลากหลายทางชีวภาพลาไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ